ไปหากะปิไหม ไปเปล่ากะปิอ่ะ
ไม่คิดว่าจะพบคุณ
แต่งหล่อเหรอ
ทำไมล่ะคะ วันนี้เปิดพินัยกรรมคุณย่า ฉันก็ต้องมาแทนแม่ คุณก็รู้อยู่แล้วนี่
อืม
ผมรู้แค่ว่าวันนี้เป็นวันเปิดพินัยกรรม แต่ไม่รู้ว่าคุณจะมา
ชาติที่แล้วแต่เป็นลูกเรามั้งเนี่ย หืม ชาติที่แล้วเป็นลูกพ่อเปล่าเป็นลูกพ่อเปล่าชาติที่แล้วเป็นลูกพ่อใช่ไหมเนี่ย
คุณไม่รู้จริงๆหรอว่าฉันจะมา
ถึงตามมาเนี่ย อืม
เจอคู่มั่นหรือยัง
ทราย ผมมั่นกับลูกศรเพราะผู้ใหญ่จัดการนะ
อ๋อ ที่เขาเรียกว่าคลุมถุงชนน่ะเหรอ คุณจะให้ฉันเชื่อคุณเหรอ ว่าคุณยอม
ที่จุด
เอ๊ะ
ตกไม่ได้
แต่ก็ไม่แปลกหรอกนะ
ต่อสู้ไม่ได้เจอท่าดัชนีใช้ไหล
เด็กน้อย
ดำนาเนี่ย
จึงถ่ายวิดีโอไว้เหรอ
ผมไม่ใช่เด็กน้อยนะ
เออ
อย่าเรียกผมแบบนี้
ดำนา
ฉันดีใจแทนลูกศรนะคะ ที่ได้เป็นเจ้าของสิ่งดีๆของคุณ
ไอ้อ้วน ไปนอนพ่อ ไปเปล่า
ดูด้วยว่าไปไม่ไป
ไปแล้ว
อ้าวแล้วคุณจะไปไหนอ่ะ
ไปทำงาน
อ๋อนึกว่าวันนี้คุณลางานซะอีก
ลางานแค่ครึ่งวันเช้า อ้าวทราย จะไปไหนหรือเปล่าลูก ให้พ่อไปส่งไหม เอารถมาหรือเปล่า
ไม่ได้เอามาค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพัชระจะไปส่ง
เอ๊ะ
พัชระเขาจะไปส่งลูกศรที่มหาวิทยาลัยนะคะทรายก็เลยจะขอติดรถไปด้วย
Come on.
คุณพ่อคะ ทรายจะขออนุญาตให้คนมาตีราคาบ้านแม่นะคะ
จะขายเหรอลูก
ซ่อมค่ะทรายจะซ่อม
ซ่อม ดีลูก ซ่อมและขาย ราคาจะดีลูก
ไม่ขายค่ะ ทรายจะมาอยู่ที่นี่